คุณพิสสมัยมีปัญหาเรื่องกไหลย้อนอ่ากดไหลย้อนโรคฮิตเลยนะฮะเด็กวัยรุ่นสมัยนี้เป็นกันเยอะภูมิแพ้ด้วยใช่ค่ะปอดติดเชื้ออีกต่างหากใช่ค่ะอันไหนรุนแรงสุดครับก็ทุกอย่างก็จะรุนแรงทุกอย่างค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนสิบปีก่อนนี่จะเป็นโรคกระเพาะเป็นโรคกระเพาะคอนอ่าเราจะหายใจไม่ออกเราจะแน่นหน้าอกจนคิดว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า ก็เลยไปหาหมอหมอว่าไม่ใช่เป็นโรคกระเพาะเป็นโรคกระเพาะค่ะก็หมอก็แนะนําให้ดูแลตัวเองมากขึ้นเวลาเป็นเป็นยังไงฮะก็จะปวดท้องมันแน่นมาถึงตรงไหนฮะเออแน,น่นแน่นถึงต้นคอยนะตรงคอเนี่ยคือเราจะพยายามหายใจให้ได้แต่เราหายใจไม่ได้จนถึงต้องขั้นสลบเลยโอ้ใช่นี่หมายถึงว่าถ้าอาหารไม่ได้ทานอาหารตรงตามเวลาค่ะก็ มันมันมันก็ตามเวลานะแต่พอมันเป็นแล้วพอเรามันรักษาตัวเองคือทำทาอะไรก็ได้ให้ตามเวลากินข้าวตรงเวลาเนี้ยมันก็เป็นเหมือนเดิมอยู่คือแต่มันก็ใช้เวลาต้องหาหมอแล้วก็ทานยาก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะอะ่านั่นอาการแรก <c oughs> แล้วกด ไอ้ภูมิแพ้มาอ่าภูมิแพ้นี่เป็นตั้งแต่เด็กแล้วเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเจออากาศเย็นก็จะเป็นผื่นหรือก่อนฝนจะตกเนี่ยเราจะรู้แล้วฝนจะตกแล้วขึ้นผื่นตามตัวอย่างเงี้ยอุตุพยากรณเลยใช่ประมาณนั้นแต่ว่าพอเพราะมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเราโตตัวต,วต,วตวมากขึ้นทีนี้โรคกระเพาะเรามันก็จะหายไปมั้งแต่มันจะมีปัญหาเรื่องกดไหลย้อนอ่อกากดไหลย้อนเนี่ยเป็นอาการหนักมากคือจากที่แน่นโอกว่าหายใจไม่ไหวแล้ว ต้องต้องนอนเลยนอนนอนกับพื้นนอนราบนอนราบเือเือตรงไหนเราต้องนอนตรงนั้นก่อนคือเราไม่ไหวเราหายใจไม่ได้พอมันแสบมันแสบมันแสบร้อนร้อนกลางอกอ่ะแล้วก็เลยต้องหาที่นอนเลยคือต้องนั่งพักค่ะแต่ว่ามันเราเหมือนจะเป็นลมเงือแต่ตัวงอประมาณนี้ค่ะคือเราจะไม่ไหวแล้วอันนี้ถือว่ารุนแรงเลยใช่ไหมอาจารย์รุนแรงมาก็่ขั้นรุนแรงนะคะแต่ว่ามันไปเชื่อมโยงกันไหมครับระหว่างโรคกระเพาะมาเป็นกดไหลย้อน คือคนเป็นโรคกระเพาะถ้ารักษาอะไรไม่ดีนะค,ะครับแล้วก็เป็นเรื้อรังอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันจะมีผลต่อหูรูดที่อยู่ระหว่างหลอดอาหารและกระเพาะอาหารอม,มันทําให้หูรูดอ่อนแอและเปิดง่ายเพราะฉะนั้นต่อไปมันก็ตามมาด้วยกรดไหลย้อนได้เพราะไออาการสอดไอแสบร้อนที่หน้าอกอ่าฮะก็ก็คืออาการของกรดไหลย้อนแหละใช่ครับอ่าฮะเอาแล้วภูมิแพ้ก็ รุนแรงอีกรุนแรงค่ะภูมิแพ้นี่จะเป็นเมื่อห้าปีที่แล้วแต่ว่าเป็นเป็นแบบใหม่อืคือคือพอถึงหน้าหนาวเนี่ยเราก็จะเริ่มป่วยเริ่มอาทย์แรกก็จะมีการน้ำมูกไหลเหมือนจะเป็นไข้อ่ารู้แล้วว่าตัวเองเป็นหวัดเนี่ยไปหาหมอมอว่าเป็นหวัดแต่ว่าเราแปลกพอเราเป็นเป็นหวัดเราก็จะมีอาการเหมือนสำลักไออยู่ในที่เย็นในห้องแอร์ไม่ได้เลยค่ะก็ไปหาหมอมก็ฉีดยาให้ทุกอาทิตย์ละสองเข็มครับ ประมาณสิบห้าวันนี้ไข้จะหายไปจะไม่มีแล้วแต่ว่าอาการไอไอสำลักเนี่จะเป็นเหมือนเดิมค่ะก็ก็คือเราอยู่ที่เย็นไม่ได้เลยเราต้องไปอยู่ในที่ร้อนๆอ่ะแต่ว่าที่ตัวเองทํางานอยู่ต้องเป็นห้องแอร์ทั้งวันอ่เราก็ต้องไปต้องทํางานได้ใช่ค่ะก็เลยไปหาหมอหมอก็ฉีดยาอีกก็ให้ให้ยามาเพียงสอบเลยให้เยอะมากก็เปลี่ยนหมอหมอก็ฉีดยาจนเรารู้สึกว่าเอ้ยเราต้องตายแน่เลยเรากินยาเยอะไปหรือเปล่าอะไรมาณนี้เพราะว่า พอเรากินยามากขึ้นเรื่อยๆเราเลิกโรคกระเพาะเราก็กำเริบก็เป็นอีกอใช่ค่ะกดกดอย้อนก็ตามมาอ, <ะ S 2> อ่ามันก็เลยเป็นวนเวียนอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าสงสัยต้องตายแน่ค่ะและไอปอดติดเชื้อมาตอนไหนฮะก็ก็ก็ไปหาหมอครับป่วยไม่หายคือจะไออยู่งั้นตลอดคืออยู่ในห้องเย็นก็คือไอเลยเราก็เลยไปหาหมอหมอว่าเราเป็นปอดติดเชื้อแล้วคือเกิดจากที่เราเป็นภูมิแพ้ด้วยถ้าอยู่ที่ที่เย็นๆหรืออากาศเย็นเราก็จะเป็นอาการนั้นขึ้นมาทันที คือสามอาการมาพร้อมๆกันเลย่ค่ะรุนแรงทั้งนั้นเลยใช่ก็สรุปเป็นลมอยู่เรื่อยๆค่ะก็นั่งอยู่ดีก็เกิดอาการขึ้นมาอย่างเงี้ยเราแบบไม่ไม่รู้ว่าจะเกิดตอนไหนนะอ,อย่างเราไปสัมมนาไปที่ไหนก็ได้ที่มีห้องแอร์นั่งอยู่ดีเราก็เกิดอาการปวดท้องไอขึ้นมาแน่นอกอเป็นต้องต้องออกจากห้องสัมมนาเลยเพราะฉะนั้นยาก็จะต้องมีสามชุดใช่ค่ะกินปอดติดเชื้อหนึ่งชุด กินกดละย้อนหนึ่งชุดใช่ค่ะภูมิแพ้หนึ่งชุดใช่กระเพาะอีกหนึ่งชุดประมาณนั้นละค่ะโอ้โหมันก็เลยพักหลังเลยไม่อยากกินยาละตายก็ตายเหอะอะไรประมาณนี้คิดอย่างนั้นเลยเหรอฮะใช่ขามันทรมานจริงเพราะว่านั่งร้องไห้ทงสารตัวเองอะ่ะตงสสยไม่รอดแน,นอะไรวะนี้อายุเท่าไหร่ะฮะขอขอขออภัยฮะตอนนี้สามสิบสามแล้วค่ะสามสิบกว่าเลยต้องคิดสั้นขนาดนั้นเลยนะก็มันท้อแท้เราไม่อยากกินยาเพราะว่าเรารู้แล้วถ้ากินยาเราก็คงแบบ ไม่ไหวแล้วอะเป็นอยู่นานเท่าไหร่ครับไอสามสี่โลกที่วนเวียนวนเวียนอยู่อย่างงี้เออถ้านับโรคกระเพาะก็เป็นตั้งแต่สิบปีที่แล้วห้าปีหลังก็จะเป็นเลือดเป็นเป็นเอ่อกดระย้อนกดละย้อนบวกกับอากาศหนาวอากาศเย็นก็จะเป็นภูมิแพ้กลายเป็นปอดติดเชื้อแต่ว่ามันทรมานร่วมกับการไอค่ะถ้าไอเนี่ยคือจะไอเป็นเดือนเลยนะไข้ไม่มีแล้วแต่พอเจออากาศเย็นก็จะไอหนักๆเข้าไม่ไม่เจออากาศเย็นก็ไอ เพื่อนจนตั้งฉายาว่าไอร้อยวันไอร้อยวันใช่ค่ะเหมือนทําบุญร้อยวันเลยนะฮะสี่ห้าโรคที่เป็นเนี่ยมันรุนแรงหมดเลยในทางการรักษาอย่างที่บอกหรือเปล่าฮะค่ะ <c oughs> ก็กําลังไอเนี่ยอาจจะไม่ใช่ภูมิแพ้ก็ได้อื <c oughs> เพราะว่าการเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยทําให้ไอได้ใช่ <c oughs> ผมเคยเป็นฮ <c oughs> นะแล้วก <c oughs> ็ถ้าเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยเวลาไอหรือกรดไหลย้อนขึ้นมาเนี่ย มันก็อาจจะไปที่กล่องเสียงเสียงก็อาจจะแหบก็ได้แล้วก็อาจจะรู้สึกเหมือนมีอะไรติดคอกลืนลําบากแล้วก็ที่ปอดติดเชื้อนี่ก็ยังสงสัยอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าการเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยทำให้เกิดปอดติดเชื้อได้เพราะว่าช่องคอช่องหลอดอาหารกับช่องหลอดลมมันต่อกันได้นะครับคุณหมอเคยบอกนี้ไหมบอกค่ะบอกอบอกว่ามีอากาศโอกาสเป็นีได้ใช่ค่ะแต่ก็ยังทาทาอะไรไม่ได้ยกเว้นให้ยาอย่างเดียว ใช่ค่ะยาแล้วก็จนบอกหมอไม่เอายาได้ไหมเราไม่อยากกินแล้วเพราะว่าพอทานยาลงไปเรารู้สึกปวดท้องหมอก็เปลี่ยนจากทานยาเป็นฉีดฉีดจนจนแบบว่าเราไม่ไหวแล้วหมดแล้วเนี่ยใช่เพราะว่าฉีดครั้งสองเข็มค่ะอ่ะห้าปีนะก็มันจะมันจะฉีดฉีดมากๆก็สองปีหลังเนี่ยค่ะก่อนนั้นก็จะทานยาเพราะว่าแต่เราแปลกใจพอเจออากาศเย็นเราก็จะอาการปอดติดเชื้อกลับขึ้นมา ก็ไม่หายไม่หายค่ะอาการก็ยังเป็นเลื้อหลังเลื้อหลังมายัง<ช>ตลอดเคยมีคนแนะนําอาหารเสริมยาอะไรที่รักษาหมออะไรที่สามารถทําให้หายเลยมีไหมมีเยอะมากเลยค่ะแล้วลองไหมไม่ลองค่ะไม่เชื่อไม่เชื่อเอ้าแล้วทําไมมาเชื่อโอเปอเรชั่นบิมฮะพอดีพี่สาวค่ะพี่ตุ้ยนิบไปเยี่ยมที่ระยอง อ่าไปเห็นอ,อาการเรากระสอกระแสะไม่สบายแกก็รู้ว่าเดี๋ยวมีตัวหนึ่งส่งมาให้กินนะเพราะแกกลับ,ลบมาที่กรุงเทพที่บ้านเนี่ยแกก็เลยส่งกลับไปก็เปิดกล่องดูถามโทรมาถามพี่ตุ้ยนี่คืออะไรแกบอกว่ากินกินเถอะมันดีกับสุขภาพเพราะว่าตอนนั้นถามว่ามันชื่ออะไรแกก็บอกแกก็เรียกว่าบิมไม่รู้หรอกบิมคืออะไระะะก็กินแบบว่าพี่สาวให้กินก็กินเถอะไหนๆก็กินยาหมอไม่เยอะแล้วอะไรประมาณนี้ ก็เลยกิน,กนอันนี้กินคู่กับยาหมอด้วยเอ่อใช่ค่ะอะก็กินกินเช้าสองเย็นสองค่ะอ่อโว้ยไม่ใช่ก่อนนอนสองอเพราะว่าตอนเย็ยนไม่ทานค่ะกินกินก่อนนอนแล้วพระสักพักหนึ่งรู้สึกว่าอาการเราเราจะทํางานอยู่ในห้องแอร์ก็เฮ้ยทำไมมือไม่เย็นทําไมไม่มีอาการไอกี่วันผ่านไปถึงรู้สึกเอ่อประมาณสองอาทิตย์ค่ะประมาณสองอาทิตย์น่ะ,ะ,ะก็เลยตื่นเต้นว่าเฮ้ยเป็นเพราะเป็นเพราะบีมสีเขียวหรือเปล่า เาไม่คิดว่าเป็นพรายาหมออ่ะก็ยาหมอเรากินมาตั้งห้าปีแล้วยังไม่เห็นดีขึ้นเลยอ่ะผมไม่ได้พูดนะก็ปกติแล้วก็จะมีตัวยาตัวนึงช่วยเราจะไปที่ร้านขายยาเป็นตัวทานเป็นกรดไลย้อนนะคะครับ ก็ก็ต้องจิบอยู่เรื่อยทํางานไปด้วยเผลอหน่อยจิบจิบอยู่เรื่อยอย่างเงี้ยเราจะซื้อมาเป็นโ,ลโหลๆเลยไปวางไว้ในห้อง่อา,า,าใกล้ตรงไหนก็จิบตรงนั้นเลยใช่ค่ะแต่ตอนนี้ออไม่ได้พกแล้วมไม่ได้ทานแล้วอาจารย์ครับช่วยอธิบายหน่อยครับติดเชื้อก่อหาย <c oughs> ภูมิแพ้ก่อหายคือกรณีเนี้ยมันทําให้บิมสีเขียวของเราเนี่ยคล้ายๆกับยาผีบอก ทำไมมันกวาดไปได้หมดอแต่จริงๆมันก็คือธรรมดาธรรมดานี่แหละก็คือไปสร้างระบบร่างกายของเราให้มันแข็งแรงคืออาการทั้งหมดเนี่ยมันมาจากต้นต่อเดียวอะนะฮะต้นต่อเดียวกันคือเรื่องของทีอสองที่มันสูงที่มันสูงเกินนะครับแล้วก็แคปสูงเราไปจัดการลดทีเอสสออาการกดไหลย้อนอาการของโรคกระเพาะนะครับ เือักเสบั้งหลายแหล่มันก็ดีขึ้นสิ่งที่จะตามมาจากประสิทธิภาพของแคปซูลของเราก็คือว่าความสามารถในการจัดการกับเชื้อหรือสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายจากการเพิ่มขึ้นของเม็เลือดขาวทีเอสหนึ่งและทีเอสิบเจ็ดวันเซลเม็เลือดขาวทั้งสองตัวเนี้ยเมื่อเพิ่มขึ้นเชื้อมันอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันจัดการเกลี้ยงไม่ใช่แคปซูลไปจัดการนะครับ ไม่ใช่บินไปจัดการนะครับออยถ้าฟังตรงนี้กรุณาฟังให้ดีๆนะครับผมบอกว่าแคปซูลเนี่ยมันไปสร้างท s 1อสหนึ่งสร้างท s 1อสิบเจ็ดแล้วประสิทธิภาพของท s 1อหนึ่งและท s 1อสิบเจ็ดนั่นเองไปจัดการกับเชื้อที่อยู่ในปอดครับนะครับซึ่งมันเป็นของของเราอยู่แล้วก็มันก็เป็นธรรมดานะครับพออธิบายอย่างนี้มันเห็นภาพเลยใช่ไหมง่ายๆ very very simple ภาษาฝรั่งว่าคือคือพูดอย่างเนี้ยมันก็ มันก็จะทําให้มเราเป็นมนุษย์ธรรมดามากขึ้นมไม่ใช่ผีอาาแคปซูลที่ทำโดยโดยใช้หลักวิทยาศาสตร,ร์ก็คือไปขจัดปัดเป่าครับด้วยต้นต่อของสาเหตุใช่ครับที่ทาให้เกิดคการเจ็บป่วยน,นั่นเองแล้วทั้ง4ี่หอาการเนี่ยมันมาจากต้นตอเดียวกันทั้งนั้นแหละปอดจเชื้อก็หายเลยใช่ครับถูกไหมฮะถูกค่ะมีวนกลับไปหาหมอไหมฮะยังไม่ได้ไปตั้งแต่ทานเบียมยังไม่เคย เห็นหน้าหมอเลยไม่เคยเห็นหน้าหมอเลยแล้วก็ไม่อยากไปละไม่อยากไปค่ะกลัวเหมือนกันกลัวเหมือนกันแต่จริงๆกรณีอย่างเนี้ยเป็นกรณีที่อาจารย์น้ำพัยผมเองอดที่จะภาคภูมิใจไม่ได้นะว่าไอ้แคปซูลอย่างเดียวเนี่ยโอ้โหทำไมมันมันฉมัมงมากอย่างนี้แล้วเราก็จริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นกําลังใจแล้วก็แรงผลักดันให้เราทํางานอย่างขงมีนขมันเพื่อจะนําไปสิ่งที่ดีกว่าอยู่ตลอดเวลาทุกวันนี้คือตอนเนี้ย จากกรณีหลายๆกรณีผมจับคู่ได้แล้วภูมิแพ้กับกระเพาะถ้าใครเป็นคู่กันเนี่ท <คำ S 1> ย,ยที่เดียวอยู่ครับที่เดียวอยู่นะฮะอะส่วนอาการอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ